คนที่จะซื้อรถราคาล้านกว่าต้องไม่ธรรมดาแน่นอนครับ เพราะคันนี้คือ Accord G10 เป็นรุ่น 2.0 ESEV Tech คือรุ่นท็อปที่สุดของความเป็น Accord แล้ว ตัวนี้เนี่ยตอนออกใหม่มัน1,700,000 กว่าๆนะครับ แต่วันนี้ราคาอยู่เพียงล้านต้นๆเท่านั้นเอง และคนที่จะซื้อรถราคาหลักล้านได้ ต้องดูรถอย่างละเอียดถูกไหม เพราะฉะนั้นใครต้องการ Accord ตัวนี้อยู่นะครับไอจะรีวิวแบบละเอียดละเอียดเลย มาดูกัน อันดับแรกเริ่มจากด้านหน้า ด้านหน้าตัวนี้เนี่ยเรียกได้ว่าไป wrap สติกเกอร์ดำมาเนอะเนี่ยก็จะเป็นกระจังหน้าสีดำนะครับ ตัวรถจะเป็นสีเทาเนอะมีแก้มส้มตรงนี้มาให้ด้วยนะครับล้อแม็กเดิมจากโรงงานนะครับ แล้วก็นี่ตัวรถเลยสวยๆ ใสเลยนะคันนี้เรียกว่าใสเลยกุญแจระบบ keyless เรียบร้อยนะครับ มี LaneWatch มาให้ด้วยเนาะแล้วก็นี่ภายในนี่เป็นเบาะหนังนะครับ แล้วก็ได้เป็นเบาะน้ำตาลเนาะเบาะน้ำตาลเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้าเลยมาพร้อมกับเห็นไหมเนี่ยพวกเนี้ยคือไฟ ambient light มีไฟ ambient light พร้อมกับนี่ท่าแดงเป็นกระจกซันรูฟนี่ครับอ่ะดูโครงสร้างกันหน่อยเม็ดอาร์คเรียงตัวสวยงามชัดเจนนะครับรถราคาหลักล้านทุกคนคุณภาพต้องมาอันดับหนึ่งอยู่แล้วนะครับมั่นใจได้เลยรถคันนี้คุณภาพเรารับประกันให้เลยนะครับมีใบตรวจรถอย่างชัดเจนเนาะดูเบาะหลังดิแล้วก็มีแอร์หลังมาให้ด้วยนะครับโอ้โหแล้วดูโครงสร้างด้วยนะนี่ต้องดูต้องละเอียดเลยครับนี่รถราคาหลักนี้เป็นไงเม็ดอาร์คชัดเจนทุกจุดแล้วก็นี่มีม่านบังแดดมาให้ด้วย เขาใส่ไฟ ambient light มาหมดเลยนะนี่เห็นไหมเปลี่ยนสีด้วยนี่ตรงนี้ก็มีแล้วก็ตรงนู้นฝั่งนู้นฝั่งนู้นเห็นไหมตรงนู้นน่ะนั่นน่ะเห็นปะ สวยครับพร้อมกับไฟท้ายที่เขาแต่งมาเป็นไฟท้ายสีขาวเนาะแต่ว่าเป็นไฟ Full LED นะครับเปิดท้ายขึ้นมาก็จะมีพื้นที่เก็บของให้เบาะก็สามารถพับได้นะครับมีถาดรองเนาะแล้วก็นี่จะเป็นพวกอุปกรณ์ต่างๆของตัวรถนะครับทุกอย่างยังอยู่ครบเลยมาเดี๋ยวมาดูในส่วนของ body รถฝั่งนี้กันบ้างนี่ Accord เป็นรถที่นั่งสบายนะเดี๋ยวผมนั่งให้ดูนะคือขึ้นมานั่งเนี่ยขึ้นนั่งก็สบายลุกนั่งก็สบายคือแบบโหยมันดีมากอะ feel good มากครับเหมาะจริงๆกับรถราคาหลักล้านนะทุกคนนี่ดูโครงสร้างเนี่ยเม็ดอาร์คชัดเจนทุกจุดเนาะรับประกันโครงสร้างรถให้นะครับว่าไม่เคยเกิดอุบัติเหตุหนักมารับประกันซื้อคืนให้อย่างชัดเจนมาดูฝั่งนี้กันขออนุญาตขึ้นมานั่งนะครับขึ้นมานั่งเสร็จปั๊บเบาะปรับไฟฟ้าและนี่เซ็ตเบาะได้2ตำแหน่งด้วยเผื่อใครขับรถ2คนก็เซ็ตเบาะได้เลยนะครับพวงมาลัยออปชั่นครบ Paddle Shift มีระบบ Honda Sensing เบรกอัตโนมัติดึงพวงมาลัยเวลารถออกนอกเลนออปชันนี้ครบแล้วดูเลขไมล์ครับ 66,480 กิโล และมีนี่ด้วยนะ หน้าจอ Head Up Display อ่ะคือมันจะสะท้อนที่กระจก แล้วมันจะเป็นตัวเลขว่าเราขับความเร็วเท่าไหร่นะครับ เท่านั้นไม่พอหน้าจอตรงนี้ออปชันก็เยอะเหมือนกัน ได้กล้องรอบคันเห็นไหมอันนี้คือกล้อง 360 องศานะครับ แต่ว่ามีระบบ Parking ก็คือระบบช่วยจอด คือเราสามารถให้รถเนี่ยหมุนพวงมาลัยอัตโนมัติได้เลยเวลาจะถอยจอดรถนะครับนี่คือระบบที่เขาให้มาแต่เสียดาย G11 เขาตัดทิ้งไม่น่าตัดทิ้งเลยนะครับแอร์ก็จะแยกซ้ายแยกขวาแบบอิสระมีโหมดฟอกอากาศมาให้ด้วยนะพร้อมกับนี่ แท่นชาร์จโทรศัพท์ไร้สายคือเราสามารถเอาโทรศัพท์วางเข้าไปแล้วก็ชาร์จแบตได้เลยเนาะเบรกมือไฟฟ้า auto brake hold โหมดสปอร์ตมี